เปิดช็อตฟาดใจ เอ็นดู ความยิ้มสู้กล้องของน้องแอบิเกล ยิ่งมีลูกเยอะก็ยิ่งน่ารักอบอุ่นจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยาที่ไปไหนก็จะกระเตงลูกๆไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการไปคาเฟ่ก็ไปกันครบแก๊ง ทั้งพี่ชายสายฟ้าพายุ และลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกล โดยล่าสุดแม่ชมได้อวดความน่ารักของน้องแอบิเกลอีกแล้วจ้าโดยลุคนี้น้องแอบิเกลมีปีกด้วย พร้อมกับยิ้มหวานสู้กล้องสุดๆไปเลย นี่พี่สายฟ้าย่อส่วนหรือเปล่านะ น่าจุกแก้มมากๆเลยน้องเกล
หนูเป็นนางแบบค่ะ หนูมีปีกด้วยนะวันเนี้ย ถ้ามีปีก present ปีกค่ะ present ปีก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ปล่อยปากเบาๆค่ะ ฮายาฮายา จ้าจ้า จ้าจ้า ปีกหนูสวยไหมคะปีกหนูสวยไหมคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ